หาของดี สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง fivesixone อีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับรายการหาของ อี พี สอง นะครับโอ้โหอยากบอกว่ารายการนี้เราไม่ได้ลงมานานแล้วนะครับรายการนี้เราไม่ได้ลงมา สองถึงสาม เดือนแล้วนะครับวันนี้เราหาของมาได้ครับแต่ว่าเป็นของที่เราได้ประมูลมาครับราคาหลักพันอ่าหลักพันนะครับประมูลมาได้ราคาหลักพันเนี้ยอยู่ในนี้ครับประมาณแปดตัวนะครับเราไปดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างครับไปดูเลย let's go นี่ตัวแรก ตัวแรกเป็นนี่ครับแบเอ่อแบทแมนนะเป็นโจ๊กเกอร์นะครับเนี่ยเป็นโจ๊กเกอร์ครับแบทแมนแบทแมนเป็นโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ตัวแรกไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับนี่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไปดูกันดีกว่าตัวที่สองตัวที่สองอ่ะตัวที่สองเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะฮะตัวที่สองเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอ็ม แอนด์ เอ็ม สวยครับตัวนี้สวย เอ็ม แอนด์ เอ็ม นี่ฮะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอ็น แอนด์ เอ็ม มีเป็นงานป้ายครับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะครับอ่ะไปแล้วครับคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยครับแค่มารีวิวเฉยๆคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับอ่ะตัวต่อไปเป็น Family Guy ใช่ไหมใช่อ่า Family Guy น่าใช่นะครับ Family Guy โอ วี พี ฮะโอปินลายเต็มเต็มลายเต็มเต็ม Family Guy ลายเต็มเต็มเลยโอ้โหปั๊มคอ Liquid Blue Liquid Blue Liquid Blue ฮะฝ้าขาวสวยๆตัวนี้ไปดูกันตัวต่อไปนี่ฮะ Rick and Morty Rick and Morty นี่ Rick and Morty สวยๆลายสวยๆลายสวยๆลายสวยๆนี่เห็นไหมลายเต็มๆสกรีนอย่างดีฮะป้ายปั๊มคออ่าไปแล้วครับตัวที่สี่เลยสี่ตัวนะครับเลยสี่ตัวขอไปนี่ตัวนี้ตัวนี้ผมผมเชื่ออะไรแล้วไม่แน่ใจอ่ะแต่ว่าตัวนี้ก็ใช้ได้ครับเนี่ยเบดวิลนะฮะนี่ถ้าอ่านไม่ผิดก็ขออภัยครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับเนี่ยตัวที่ห้าตัวที่ห้าครับตัวที่ห้าตัวที่หกโอ้โหตัวที่หกอือหือตัวที่หกนี่ฮะตัวที่หกตัวที่หก Star Wars ลายอย่างสวย Star Wars ลายอย่างสวยป้าย Star Wars นี่นี่มันคลิปนี้สั้นๆเลยครับคลิปนี้สั้นๆเลยก็ผมอยากบอกว่าผ้าพวกนี้ใครอยากได้ให้ไปดูที่เพจเพจนี้ครับ fivesixone ปังนะครับเราจะเอาผ้าแปดตัวทั้งหมดนี้ไปประมูลนะเป็นประมูลหัวเลยครับไปติดตามกันได้นะครับเพจ fivesixone นะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมช่องนี้ด้วยนะครับมาตัวต่อไปตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดอ่ะเห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ อ่าเห็นอะไรไหมครับ Star Trek นะครับ <laughs> Star Trek นี่ลายหน้านะนี่ลายหน้านะ ลายหลังครับเก้าสิบครับ Star Trek เก้าสิบ Star Trek เก้าสิบป้าย Winterland นี่ Star Trek เก้าสิบป้าย Winterland นะครับนี่นี่นี่หัวนะครับ หัวที่จะไปประมูลหน้าเพจ fivesixone นะครับไปดูกันเลยครับอาจจะลงประมูลว่า ไม่เกินไม่เกินอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์นี้ครับ ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายคือที่สุดตัวสุดท้ายคือที่สุด อ่ะ อ่ะตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายลูนี่ตูนฮะนี่
ว้าว
นี่ครับตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายป้าย เก้าสิบนะครับลูนี่ตูนป้ายเก้าสิบอ่าแต่ว่าตำหนิมันที่คอ คอนะครับตำหนิอยู่ที่คอนิดหน่อยนี่ ลายเต็มเต็มสวยๆลายเต็มเต็มอ่า เก้าสิบนะครับตัวนี้ คลิปเดียวเก้าสิบ นี่เก้าสิบ
หาของดี
ก็หมดแล้วนะครับแปดตัวทั้งหมดแปดตัว ผมอยากจะบอกว่าแปดตัวนี้ผมได้มาในราคาหลักพันนะครับแต่ผมขอไม่บอกจำนวนแต่บอกเลยว่าได้มาราคาหลักพัน อ่าผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่ารายการหาของผมจะมันเป็นหลักพันนะครับหลักพันเฉยๆนะจะพันสองพันสามพันแล้วแต่แต่มันอยู่ในหลักพันครับนี่ก็คือหัวโดดๆเลยได้มาแปดตัวไปเจอกันหน้าเพจ fivesixone เราจะไปประมูลที่นั่นนะครับ ก็คลิปนี้มันก็น่าจะสั้นหน่อยครับเพราะว่าเราแค่เอาหัวมาให้ดูหัวผ้าให้เราประมูลมาได้นะครับอ่าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมอ่า YouTube fivesixone นะครับนี่ฮะ แล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าหาของนะครับ ก็ อี พี อี พี สองหาของก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ
หาของดี